บทสาธยาย เรื่อง อัสสาทสูตรที่สอง การแสวงหาความจริงของโลกภายนอก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนสังยุต ในย่อหน้าที่ 16 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา อัสสาทสูตรที่สอง เป็นพระสูตรที่สี่แห่งยมกวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการประกอบภาพแห่งปัญญาให้สมบูรณ์พร้อม โดยขยายขอบเขตแห่งการแสวงหา ให้ก้าวออกมาจากตัวเราไปสู่โลกทั้งใบ หากพระสูตรก่อนคือการชันสูตรเครื่องมือรับรู้ พระสูตรนี้ก็คือการชันสูตรสิ่งที่ถูกรับรู้อย่างถึงที่สุด หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปิดเผยให้เห็นว่า การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพระองค์ได้แสวงหาจนพบ และพบจนเห็นแจ้ง ซึ่งคุณ โทษ และทางออกของอายตนะภายนอกทั้งหก อันเป็นตัวแทนของโรคทั้งปวง ณ พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถึงการบำเพ็ญเพียรของพระองค์ต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาคุณแห่งรูป ได้พบคุณแห่งรูป ได้เห็นด้วยดี ด้วยปัญญา เท่าที่คุณของรูปมีอยู่ เราได้เที่ยวแสวงหาโทษแห่งรูป ได้พบโทษแห่งรูป ได้เห็นด้วยดี ด้วยปัญญา เท่าที่โทษของรูปมีอยู่ เราได้เที่ยวแสวงหาความสลัดออกแห่งรูป ได้พบความสลัดออกแห่งรูป ได้เห็นด้วยดี ด้วยปัญญา เท่าที่ความสลัดออกของรูปมีอยู่ จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงหลักการเดียวกันนี้ให้ครอบคลุมไปถึงอายตนะภายนอกที่เหลือทั้งหมด คือ เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ และทรงสรุปด้วยการปฏิญาณพระองค์ถึงการตรัสรู้และความหลุดพ้นอันไม่กำเริบ เช่นเดียวกับพระสูตรก่อนหน้า หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ปัญญาที่สมบูรณ์ต้องรู้ทันทั้งภายในและภายนอก นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระสูตรสองบทนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของพระปัญญาคุณ การจะหลุดพ้นจากบ่วงของโลกได้นั้น ต้องรู้ทันกลไกของมันทั้งสองด้าน อัสสาทสูตรที่หนึ่งคือการรู้ทันกล้องถ่ายรูป คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา อัสสาทสูตรที่สองคือการรู้ทันทิวทัศน์ที่ถูกถ่าย คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ อริยสาวกผู้มีปัญญาย่อมเห็นแจ้งว่า ทั้งตัวกล้องก็มีคุณ มีโทษ และทั้งภาพทิวทัศน์ก็มีคุณ มีโทษ เมื่อเห็นความจริงขององค์ประกอบทั้งสองอย่าง อย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว ความหลงไหลในการถ่ายภาพ หรือความยึดมั่นในการรับรู้นั้น ก็ย่อมหมดสิ้นไป 2. การเปลี่ยนโลกจากสมรภูมิให้กลายเป็นห้องทดลองทางปัญญา ปุถุชนมองโลกเป็นสมรภูมิ คือเป็นสถานที่สำหรับการเสพและการต่อสู้ เราวิ่งไล่ไขว่คว้า รูปเสียงกลิ่นรสที่น่าพอใจ และวิ่งหนีผลักไสสิ่งที่ไม่น่าพอใจ แต่อริยสาวกผู้ดำเนินตามรอยพระโพธิสัตว์ ย่อมเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นห้องทดลองทางจิตวิญญาณ เมื่อรูปที่สวยงามปรากฏ ท่านไม่ได้เข้าไปเสพ แต่เข้าไปแสวงหาว่า คุณคือสุขโสมนัสเป็นอย่างไร โทษคือความไม่เที่ยงเป็นอย่างไร ทางออกคือการไม่ยึดติดเป็นอย่างไร นี่คือการเปลี่ยนสถานะจากนักเสพผู้เป็นทาสมาสู่นักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ ผู้เป็นอิสระ 3. อิสรภาพอันไม่กำเริบ คือผลแห่งการเห็นอย่างหมดจด พระดำรัสที่ว่าอกุปปาเม วิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ คือการยืนยันถึงคุณภาพของการตรัสรู้ เหตุใดจึงไม่กำเริบ เพราะการเห็นนั้นคือการเห็นแจ้งด้วยปัญญาเท่าที่มันมีอยู่ มันคือการเห็นอย่างสิ้นสงสัย ไม่ใช่การเชื่อ ไม่ใช่การคาดเดา แต่คือการพบและเห็นด้วยตนเอง จนหมดสิ้นทุกแง่ทุกมุม ทั้งในตัวเราและในโลกภายนอก เมื่อปัญญาได้ชำระล้างความไม่รู้และความหลงออกจากสรรพสิ่งจนหมดจดแล้ว ก็ย่อมไม่มีเชื้อของกิเลสใดหลงเหลืออยู่ ที่จะทำให้ความหลุดพ้นนั้นต้องกำเริบกลับคืนมา เป็นทุกข์ได้อีกเลย ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร